ต้องครองความยากจนอยู่ทั้งตาปีตาชาติ ไม่ได้ครองความมั่งมีกับเขาเลย ก็เพราะไม่เข้าใจบริหารสมบัติได้มาเท่าไหร่ก็ใช้หมด ไม่รู้จักเก็บออมถนอมทรัพย์ ปล่อยใจให้เป็นทาสความอยาก ผลก็คือความทุกข์ ยากไม่อยากต้องสงสัยยามเจ็บไข้ได้ป่วยยามฉุกเฉินก็ต้องกู้หนี้ยืมสินเขา แล้วทุกข์ก็เพิ่มขึ้นอีก เป็นหนี้เขาเป็นทุกข์ในโลก จงระลึกไว้ว่าหนุ่มสาวที่ดีที่จะมีความสุขต้องพยายามสร้างหลักฐานให้ได้ เมื่อวันคืนผ่านไปวัยชราก็มาถึง วันนี้ถ้าจะเปรียบเทียบกับต้นไม้ก็ใกล้ฝั่งเป็นที่ ตอนนี้จึงเหมาะที่จะทำบุญให้มากขึ้นเป็นพิเศษ อย่ามัวหลงเพลินอยู่กับการเงิน เพลินอยู่กับลูกหลาน เพลินอยู่กับสุรานารี กีฬาบัตร เพลินเสียจนลืมตัวเอง จนไม่มีโอกาสได้ทำบุญเป็นล่ำเป็นสัน เมื่อถึงคราวตายทรัพย์สมบัติและลูกหลาน ไม่อาจจะตามไปช่วยได้ นอกจากบุญที่ทำไว้เท่านั้น บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เหตุนี้ท่านผู้รู้จึงสอนว่าจงหมั่นทำบุญไว้ให้มากๆ การทำบุญควรทำประจำ ทั้งบุญประจำวัน บุญประจำเดือน และบุญประจำปี ที่แยกอย่างนี้เพื่อฟังง่าย บุญประจำวันนั้น เช่นรักษาศีลทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน บุญประจำเดือนเช่น ทำบุญในวันพระ ซึ่งเดือนหนึ่งมี4 วัน เมื่อถึงวันเช่นนี้ก็หาโอกาสพักงานบ้านเสียบ้าง แล้วหากำไรชีวิตด้วยการฟังธรรมเจริญพระกรรมฐานตามวัดวาอารามให้สมกับสภาพคนชรา ส่วนบุญประจำปีนี้ได้แก่ งานพิเศษที่ท่านกำหนดขึ้นปีละครั้ง เช่นวันตรุษสงกรานต์ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา เป็นต้น เมื่องานนี้เวียนมาถึงควรหาโอกาสประกอบพิธีได้อย่าละเลย การปฏิบัติอย่างนี้เป็นการเทิดเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเอง การสะสมบุญให้เกิดความสุข และบุญนี้จะกลายเป็นบารมี ช่วยกำจัดกิเลสในสันดานให้สะอาดยิ่งขึ้นโดยลำดับ จนถึงที่สุดทุกข์ คือบรรลุพระนิพพานสำเร็จ พระนิพพานเป็นบรมสุขด้วยประการฉะนี้ ท่านทั้งหลาย วิสัยคนดีจะต้องมีความกตัญญูไว้เป็นคู่ชีวิต ทั้งกตัญญูต่อวัตถุ กตัญญูต่อบุคคล และกตัญญูต่อตัวเอง คนกตัญญูอยู่ที่ไหนก็เจริญที่นั่น ไปที่ไหนก็มีแต่ความสุขที่นั่น ลูกกตัญญูพ่อแม่ก็ปลื้มใจ ศิษย์กตัญญูครูอาจารย์ก็ปีติ ประชาชนกตัญญูบ้านเมืองก็เจริญ ศาสนิกชนกตัญญูศาสนาก็รุ่งโรจน์ คนกตัญญูไม่ว่าจะไปอยู่ที่สภาพไหน ดีทางนั้นไม่ว่าโลกนี้ โลกหน้า ทั้งยังเป็นให้ถึงพระนิพพานอีกด้วย เพราะฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องความกตัญญูว่าเป็นมงคลดังกล่าวมาท่านสาธุชนทั้งหลาย อันว่าคนเรานั้นแม้จะมีความรู้มากเพียงไรหรือจะได้ปฏิบัติธรรมสูงแค่ไหน แต่ถ้าใจยังขาดความกตัญญูเสียอย่างเดียวเท่านั้นก็ไม่น่านับถือ เหมือนคนเป็นโรคเรื้อนจะแต่งตัวให้วิเศษเพียงไรก็ยังไม่ลงตัวอยู่นั่นเอง เหตุนี้ผู้หวังความเจริญจึงควรสำรวจดูตัวท่านว่ามีความกตัญญูอยู่มากน้อยเพียงไรหรือไม่ ถ้าพบว่ายังขาดแคลนอยู่ก็ควรหามาไว้เสีย ถ้ามีอยู่แล้วก็ควรรักษาไว้ พร้อมทั้งเพิ่มพูนให้มีมากขึ้นโดยลำดับ แล้วท่านก็จะได้ประสบความเจริญ สมดังพระพุทธดำรัสที่ตรัสไว้ทุกประการ ดังเทศน์ที่ได้วิสัชนามาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
จบแล้ว
หลวงพี่